หมกไข่ปลาค่ะพี่น้อง แจ่วปลากระดีคือเก่าค่ะ เผ็ดๆเลย อันนี้เหลือหน่อยนึงพี่ก็เลยเอามาหยุม แซ่บ อันปลาส้มห่อใบตองลืมคุยแจ่วแล้วพี่น้อง <laughs> แซ่บแฮง สวัสดีค่ะ มามาค่ะพี่น้อง เมนูแซ่บอีสานบ้านเฮาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มีหลายอย่างเลยค่ะพี่น้อง มีหมกไข่ปลาค่ะ หมกละ 30 บาทนะคะ พิมพ์ซื้อมานะคะ แซ่บแซ่บค่ะ เมื่อวานกินไปหมกหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็มีอันปลาส้มห่อใบตองปิ้งนะคะ อันนี้พิมพ์แกะใบตองออกแล้วนะคะ แล้วก็ปลาส้มทอดค่ะ ส้มผักเสี้ยนค่ะ แล้วก็แจ่วค่ะพี่น้อง มามาค่ะ ผักสดมีแต่หมากแข้งอย่างเดียวค่ะพี่น้อง แจ่วปลากระดีคือเก่าค่ะ เผ็ดๆเลย อันนี้เหลือหน่อยนึงพี่ก็เลยเอามาหยุม หมกไข่ปลาค่ะพี่น้อง แซ่บๆนะคะ รสชาติพอดีเป๊ะเลย บ่คาว หอมดีค่ะพี่น้อง แซ่บ อันนี้เป็นแบบปิ้งใบตองค่ะ แซ่บแซ่บ แซ่บๆค่ะพี่น้อง ติดใจเลย พิมบ่ค่อยได้ซื้อกินนะคะ ว่าย้านก้างนะคะ แต่ว่า อุ๊ย แซ่บแหม หอม หอมดีคัก บายข้าวค่ะ แซ่บคัก ค่ะพี่น้อง โอ้ย ติดใจ ติดใจ แซ่บ อันนี้ก็แซ่บนะคะ แซ่บคนละแบบ เป็นแบบทอดค่ะ แต่ว่าอันปิ้งห่อใบตองมันหอมแหมพี่น้อง แซ่บ อันปลาส้มห่อใบตอง ลืมคุยแจ่วเลยพี่น้อง <laughs> แซ่บแฮง หมกไข่ปลาก็แซ่บแซ่บค่ะ เฮ็ดได้รสชาติพอดีเป๊ะเลย ลองกินหัวปลาส้มปิ้งพี่น้อง จัดระเบียบใหม่ค่ะพี่น้อง <laughs> เอาส้มถ้วยผักเสี้ยนออกนะคะ มันหมดแล้ว แซ่บพี่น้อง มื้อนี้แซ่บทุกอย่างเลยค่ะ สุดยอด อันนี้แฮงแซ่บคักค่ะ ติดใจ แซ่บคัก หอมหอมพี่น้อง หอมใบตอง คำใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง หมกไข่ปลา ไปแล้วค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะ แซ่บทุกอย่างเลยค่ะมื้อนี้ อันนี้ก็สิบ่ได้ทิ้งนะคะ สิเอาไปบ่ายข้าวต่อค่ะพี่น้อง อันนี้แฮ่งแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง หอมใบตองนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ฟ้าพิมพ์แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ